สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนคอบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอล 2 คู่ประจำคืนวันอังคารที่ 28 พฤษภาคมนะครับ คู่แรกวันนี้นะครับเรามาดูคู่มันโมเจอทางฝั่งของ F บอกครับบอลคู่นี้นะครับเจอกันในเกมล่าสุดเนี่ยเป็น F บอกชนะไปก่อน 3-1 นะครับคุณภาพโดยรวมในการเจอกัน 10 เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปนะครับแต่ว่าในช่วงหลังนะครับที่การเจอกันในช่วง 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมานะครับเป็นฝั่งของผู้มาเยือนอย่าง F บอกที่ดูผลงานดีกว่านะครับชนะไป 3 แพ้ 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับ ส่วนณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ถ้าเราเอากระชับมิตรออกเอาอะไรออกเอาแค่บอลในลีกอย่างเดียวนะครับในลีก 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างมันโม่ครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมเกมนี้แพ้ 3ให้กับ F บอก เมื่อวันที่ 5 เดือนพฤษภานะครับวันที่2ขอไปผมปี 2024 ก็คือปีนี้นะครับแพ้ไป 3-1 หลังจากนั้นครับ 4 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บคลีนชีทไป2นะครับแล้วก็ชนะมากถึง 3 เกมเลยนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านก็ดีมากนะครับเพราะว่าในบ้าน 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 5 เกมรวดแล้วก็การเก็บคลีนชีทแบบ 5 เกมรวดเป๊ะๆเช่นกันนะครับไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับยิงขาดไป 5-0 ด้วยกันเนี่ย2นัดนะครับก็คือเจอโซน่าแล้วก็คันมานะครับ ส่วนหนึ่งเกมนะยิงขาดก็คือเกมที่เจอกับฮอบบี้ครับ 2-0 นะครับส่วนเกมที่ไม่ขาดก็จะมีเจอกุนเทนเบิร์กแล้วก็วัตเทรัสนะครับมี 1-0 นะครับ วันนี้นะครับมาเยือนผู้มาเยือนอย่างทางฝั่งของF บอกนะครับ F บอกนะครับผลงานนอกบ้าน ในช่วง 5 เกมหลังนะครับมีชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับคือเกมที่เจอกับวัตเทรัสนะครับส่วน 4 เกมหลังนะครับเป็นการแพ้รวดกับฮอบบี้ 3-0 ฮอปปิ้ง 4-2 ยิงก็เด้น 2-0 แล้วก็โกลเด้นเบิร์ก 2-1 นะครับ วันนี้นะครับต้องมาเจอกับทีมที่มีฟอร์มการเล่นในบ้านอย่างค่อนข้างแข็งแกร่งอย่างมันโม่ผมว่ามันน่าจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับ แต่อย่าลืมนะครับสถิติของคู่นี้เวลาเจอกันก็กินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ฟอร์มของมันโม่เองนะครับถึงแม้ว่าจะดีแบบก้าวกระโดดนะครับเพราะว่า 11 เกมเนี่ยชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับยิง 30 เสีย 6ครับเก็บได้ทั้งหมด 28 คะแนนนะครับ ส่วน F บอกนะครับ 11 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ย ยิงไป 20 เสีย 17 ครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไป 5 เกมนะครับแต่ว่าเรทที่เปิดมาค่อนข้างถูกนะครับบอลคู่นี้ปลอดภัยที่สุดผมแนะนำเป็นบอลเรทโอเวอร์เป็นสกอร์สูงนะครับแน่นอนว่าปลอดภัยแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ก็มาที่ฮอลแลนด์จูเบลลีกกันบ้างดีกว่านะครับทางฝั่งของNAC เบรด้าครับจะเจอกับทางฝั่งของ Excelsior นะครับบอลคู่นี้ก็กระชับมิตร2เกมหลังสุดที่เจอกันครับเบรด้าดูดีกว่าครับชนะ1นะครับผมแล้วก็เสมอไป1เกมนะครับ ส่วนในลีกดิวิชั่น2ช่วงที่เจอกันที่ผ่านมาครับก็เป็นเบรด้าที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างเบรด้าครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับชนะ2เสมอ2แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้น4เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บได้ทุกคะแนนนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดครับเป็นการเล่นทีมเยือนก็บุกไปเจอกับ เอ็มเมนครับชนะมา3-0นะครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เอ็กเซลซิเออร์ครับในลีกล่าสุดครับพวกเขาถล่มเดนฮาร์กไปที่7-0นะครับเจอกัน2เกมก็ชนะ2เกมรวดเลยสกอร์รวมเนี่ย9-2นะครับโหดมาก ฟอร์มนอกบ้านแล้วก็คุณภาพโดยรวมตอนนี้ผมมองว่าไม่น่าจะต่างอะไรกันมากนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับแล้วก็ คู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นรอบเพลย์ออฟเหมือนกันนะ แล้วก็คือวันนี้เนี่ยพอมันเล่นในบ้านของเบด้าแล้วก็ในเรื่องของเรทที่เปิดมาเป็นเรทเสมอผมว่ามัน อยู่ทีมเยือนน่าจะปลอดภัยอยู่ทีมเจ้าบ้านน่าจะปลอดภัยกว่าอย่างน้อยก็ได้ในเรื่องของกองเชียร์นะครับ สรุปบอลคู่นี้ผมให้อยู่ไปที่ NAC เบรด้าครับชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับเน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยสำหรับบอลคู่นี้นะครับผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ